สวัสดีครับผมช่างเหน่งมีนบุรี พงษ์พิสิทธิ์สุกเกษมครับ ในคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึง เครื่องตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นบางรุ่นบางยี่ห้อ ที่ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาเป็นเบรกเกอร์กันดูดแต่จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเหมือนในภาพตัวอย่างเนี้ย ก็เลยทำให้ใครหลายคนไปเข้าใจผิดคิดว่าภายในเครื่องทำน้ำอุ่นผู้ผลิตไม่ได้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วมาให้ไม่ได้ติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดมาให้ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดนะครับ ดูในภาพตรงลูกศรสีแดงเห็นไหมครับแอดมินทำลูกศรสีแดงชี้ให้ดูตรงนี้จะเป็น ซี ที นะครับ Current Transformer นั่นแหละ มันจะทำหน้าที่รับการเหนี่ยวนำจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากสายเฟสและสายนิวทรัล ในกรณีที่มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับโหลดเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้ามาทางสายเฟสเมื่อไหลผ่านโหลดมาแล้วเนี่ยเรียกว่ากระแสโหลดก็จะไหลกลับออกไปผ่านสายนิวทรัล สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆสายเฟสกับสายนิวทรัลนะมันจะสวนทางกันสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นคนละทางกันสวนทางกัน ถ้าในกรณีที่ไม่มีกระแสรั่วไหลระหว่างทางเนี่ยถ้ากระแสที่ไหลเข้ามาทางสายเฟสและไหลกลับออกไปทางสายนิวทรัลนะมันมีกระแสเท่ากันสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่สายเฟสกับสายนิวทรัลเนี่ย เส้นแรงของแม่เหล็ก มันก็จะหักล้างกันลงตัวก็คือจะหักล้างกันแล้วเป็นศูนย์นั่นแหละครับ แต่ในกรณีที่กระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกมันไม่ไม่เท่ากันเนี่ย สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็จะไม่เท่ากันด้วยเส้นแรงแม่เหล็ก มันก็จะไม่เท่ากัน ฟักคล้องก็จะไม่เท่ากันคือองค์ประกอบของสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันไม่เท่ากันนั่นแหละครับเพราะกระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกมันแตกต่างกัน เมื่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ากับไหลออกมันแตกต่างกันน่ะมันก็จะหักล้างกันไม่ลงตัวไม่เป็นศูนย์นั่นแหละครับ เมื่อมันหักล้างกันไม่ลงตัวไม่เป็นศูนย์มันก็จะมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนต่างที่หลงเหลืออยู่ไปเหนี่ยวนำกับขดลวด ซี ที ตัวนี้ พอขดลวด ซี ที ได้รับการเหนี่ยวนำจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเกิดแรงเคลื่อนและเกิดกระแสขึ้น แรงเคลื่อนและกระแสก็จะไหลเข้ามาที่ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แผงวงจรนี้ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะทำหน้าที่ เรียงกระแส แล้วเอากระแสไฟที่ได้จาก ขดลวด ซี ที เนี่ย ไปสั่งให้กลไกในการปลดวงจรมันปลดวงจรก็คือจะใช้ไอ้รีเลย์ตัวนี้นี่ตัวนี้แหละครับในการสั่งปลดวงจร อย่าไปเข้าใจผิดนะครับอย่าไปเข้าใจว่าภายในเครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีเบรกเกอร์กันดูดนะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ มันก็คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทำหน้าที่ตรวจจับกระแสรั่วไหลชนิดหนึ่งที่เรียกว่า อี แอล เอส ดี แต่ถ้าไปผ่าดูภายในตัวถังของเบรกเกอร์กันดูดทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยก็จะมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับแล้วทำหน้าที่เหมือนกันด้วยถ้าไปผ่าดูภายในของเบรกเกอร์กันดูดทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็จะเห็นว่าภายในตัวถังของมันก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจับมายัดใส่ในตัวถังของเบรกเกอร์ไงแต่เครื่องตัดไฟรั่วชนิดนี้เนี่ย มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเลยเขาไม่ได้จับยัดใส่ในตัวถังของเบรกเกอร์ไงก็เลยทำให้ใครหลายคนเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่าไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ ไม่มีเครื่องตัดไฟรั่วมาให้ ทีนี้น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วครับมีนะครับเขามีมาให้ด้วยนะไอ้รีเลย์ตัวนี้จะทำหน้าที่ปลดวงจรแต่รีเลย์ตัวนี้มันจะได้รับการสั่งการมาจาก วงจรอิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่า เครื่องทำน้ำอุ่นนะมีเครื่องตัดไฟรั่วมาให้ด้วยนะครับเพราะเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าควบคุมนะครับมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันตราย มันจะมีมอกภาคบังคับเลยว่าจะต้องมีเครื่องตัดไฟรั่วและมีเบรกเกอร์กันดูดมาด้วยมันจะเป็นภาคบังคับเลยนะครับ จะไม่ติดตั้งมาไม่มันมาวางขายไม่ได้ครับถ้าไม่ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วไม่ติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดมาให้เนี่ยวางจำหน่ายไม่ได้ครับเพราะไม่ผ่านมาตรฐานเพราะจะต้องมีมอกภาคบังคับกำหนดไว้ด้วยครับ จริงๆแล้วถ้าดูที่หน้าตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม test ด้วยนะครับเนี่ยอย่างยี่ห้อนี้รุ่นนี้มันก็จะมีปุ่ม test ด้วยนะดูดีๆมันจะมีปุ่ม test ด้วยนะครับ ถ้ามันมีปุ่ม test เนี่ย ยังไงภายในก็มีเครื่องตัดไฟรั่วแน่นอนครับเพียงแต่ว่าเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ย มันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆแบบนี้ หรือว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นตัวถังของเบรกเกอร์กันดูดแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องตัดไฟรั่วรุ่นนั้นยี่ห้อนั้นจะติดตั้งมาเป็น เบรกเกอร์กันดูดที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หรือจะติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วที่เป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ผลิตครับว่าเขาจะติดตั้งมาในรูปแบบไหน แต่จริงๆแล้วมันก็มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันต่างกันเท่านั้นเอง โอเคนะครับน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ว่าภายในเครื่องทำน้ำอุ่นมีเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์กันดูดด้วย ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม